ด่วนแจ้งประชาชนที่มีบัตรทอง 30 บาท ประจำวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เริ่มแล้ววันนี้ สิทธิบัตรทอง เลือกพบแพทย์ทางไกลรักษา 42 กลุ่มโรค ผ่าน 2 แอปสุขภาพ นำร่องพื้นที่กทม. ก่อน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.เปิดทางเลือกใหม่ให้ผู้ใช้สิทธิบัตรทอง โดยเพิ่มบริการการแพทย์ทางไกล เทเลเมดิซีน ในลักษณะผู้ป่วยนอกทั่วไป OP Telemedicine ครอบคลุมรักษา 42 กลุ่มโรคพร้อมส่งยาถึงบ้าน เบื้องต้นนำร่องให้บริการผู้ป่วยที่เจ็บป่วยเป็นโรคทั่วไปเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไป โดยให้บริการผ่าน 2 แอปพลิเคชันก่อนจากทั้งหมด 4 แอปคือ 1. แอปพลิเคชัน Good Doctor Technology Good Doctor โดย GDT คลินิกเวชกรรมสอบถามเพิ่มเติม Line ID @GDTT 2. แอปพลิเคชันคลินิก คลินิก โดยคลินิกเฮลท์คลินิกเวชกรรมสอบถามเพิ่มเติม Line ID @คลินิก ประชาชนสิทธิบัตรทองที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ กทม. หากมีอาการเจ็บป่วยตาม 42 กลุ่มโรค สามารถเลือกใช้บริการผ่าน 2 แอปนี้ได้ โดยติดต่อผ่านไลน์แต่ละแอป เมื่อพบแพทย์ออนไลน์แล้วจะมีการจัดส่งยาให้ถึงบ้าน ทั้งนี้ 42 กลุ่มโรคและอาการมีดังนี้ 1. ข้อเสื่อมหลายข้อ 2. ตาแดงจากไวรัส 3. ตาแดงจากไวรัสที่มิได้มีรหัสระบุรายละเอียด 4. ข้อเสื่อมโดยทั่วไปปฐมภูมิ 5. เนื้อเยื่ออักเสบ 6. วิงเวียนมึน 7. ปวดศีรษะ 8. อาหารเป็นพิษจากเชื้อแบคทีเรียอื่น 9. อาการท้องร่วง 10. กระเพาะและลำไส้อักเสบจากการติดเชื้อ 11. ไข้ไม่ทราบสาเหตุ 12. ความผิดปกติของระบบการทรงตัวของหู 13. โรคตากุ้งยิงและตุ่มอักเสบเรื้อรังที่หนังตา 14. การอักเสบของเยื่อบุตา 15. การติดเชื้อไวรัสที่มิได้ระบุรายละเอียด 16. กล้ามเนื้อเคล็ด 17. ติดเชื้อไวรัสไม่ระบุตำแหน่งที่เป็น 18. ข้ออักเสบข้อเดียวที่มิได้มีระบุรายละเอียด 19. เยื่อบุจมูกและลำคออักเสบเฉียบพลัน หวัดธรรมดา 20. ไข้ไม่ระบุชนิด 21. เวียนศีรษะบ้านหมุนเฉียบพลันแบบไม่รุนแรง 22. ปวดท้องช่วงบน 23. การติดเชื้อทางเดินหายใจในส่วนบนแบบเฉียบพลันหลายแห่งพร้อมกัน 24 ลมพิษ 25 ปวดท้องและปวดอุ้งเชิงกราน 26 เยื่อบุตาอักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียด 27 ลมพิษที่มิได้ระบุรายละเอียด 28 ปวดหลังส่วนล่าง 29 คออักเสบเฉียบพลัน 30 ต่อมทอนซิลอักเสบเฉียบพลัน 31 คออักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียด 32 การติดเชื้อทางเดินหายใจในส่วนบนแบบเฉียบพลัน 33 กระเพาะอาหารอักเสบที่มิได้ระบุรายละเอียด 34 อาการปวดท้องอื่นๆและอาการปวดท้องที่ไม่ระบุ 35 ข้ออักเสบหลายข้อที่มิได้ระบุรายละเอียด 36 ต่อมทอนซิลอักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียด 37 เยื่อจมูกอักเสบจากการแพ้ที่มิได้ระบุรายละเอียดปวดกล้ามเนื้อ 38 เยื่อจมูกอักเสบจากการแพ้หรือการเปลี่ยนอากาศ 39 ข้ออักเสบแบบอื่น 40 ไซนัสอักเสบเฉียบพลัน 41 ไซนัสอักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียดและ 42 การติดเชื้อโควิด -19 กลุ่มสีเขียวที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ